สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผม เดี๋ยววันนี้พามาชม ไม้ชนิด อ่าเป็นเป็นไม้เศรษฐกิจ เป็นไม้ที่ราคาค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับ ต้นเล็กๆก็ พันต้นๆนะครับผมพันต้นๆเลย เพราะว่า ประเทศเขานะครับผม พวกกล้วยนะครับ กล้วยหรือว่ามะละกอนะครับผมหากินยากมาก นะครับซื้อตามหมาดตามห้างร้านอะไรก็แพงเนาะผลไม้พวกนี้หากินยากกล้วยทุเรียนนะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรก็จะเอา พันธุ์ทุเรียนมา ปลูก นะครับที่เฮาใหม่ด้วยนะครับผมอันนี้คือเป็นเฮาใหม่หนุ่มเกษตรก็เอา ต้นกล้วยนะครับ มาปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ขายนะครับ ลูกค้าท่านไหนอยาก สั่งซื้อนะครับผมจะมีฝ่ายการตลาดเขา ได้ ลงเพจไว้ขายนะครับเพจขายต้นไม้ในเกาหลีใต้นะครับ ต้นหนึ่งถ้าต้นใหญ่ๆประมาณนี้ก็น่าจะ สามพัน สองสามพันเงินไทยเราเนาะ ต้น ต้นเล็กๆนะครับความสูงประมาณยี่สิบเซน ราคาก็สี่หมื่นวอน ก็ราคา หนุ่มเกษตรว่าดีมากนะครับผมแล้วกล้วยชนิดนี้ สำคัญที่ใบนะครับใบ ใบด่างสวยด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือกิน นะครับกินได้ด้วย เขาจะมี ผลนะครับมีผล อย่างเช่นต้นใหญ่ๆ ความด่างของใบเขาก็จะหายไปนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งต้นที่มันใหญ่แล้วนะครับผม แต่อันนี้กระถางมันกระถางแบบกระถางเล็ก หนุ่มเกษตรก็มาผสมเนื้อดิน นะครับเนื้อดินเก่าของปลูกต้นไม้ในสวนนะครับผมเอามาผสมกับ พวกมูลวัวนะครับขี้วัวแล้วก็พวกมะพร้าวสับมะพร้าวละเอียดเพื่อที่จะ ระบายน้ำได้ดีโตไวนะครับผม เนี่ยปลูกใส่กระถางแบบนี้นะครับผมเพราะว่าเรามีพื้นที่จำกัดเนาะ แล้วก็ปลูกไว้ในเฮาส์นะครับ แต่ถ้ากระถางไหนใหญ่ๆนะมันจะต้นก็จะใหญ่นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับไม้เศรษฐกิจ ปลูกที่ไทยหนุ่มเกษตรว่าก็ดีเหมือนกันนะครับผมกล้วยหวีหนึ่ง นะครับก็ราคายี่สิบห้าหรือสามสิบบาท อันนี้กล้วยสายพันธุ์ดีนะครับเถ้าแก่เขาสั่งเนื้อเยื่อมา สั่งเนื้อเยื่อหลายกระปุกเหมือนกันหนุ่มเกษตรก็เป็นคน ดูแลนะครับเป็นคนดูแลเอามาปลูกให้เถ้าแก่ดูแล นอกเหนือจากนั้นเราจะเราก็จะมีพวก มะละกอด้วยนะครับผม มะละกอเริ่มที่จะ ออกดอกออกผลแล้วนะครับ สามเดือน นะครับพี่ๆเพื่อน ท่านไหนนะครับที่อยู่ ที่เกาหลีใต้ด้วยกันนะครับผมสามารถเข้ามาชมได้เข้ามาซื้อได้นะครับผม เอาไป ดูแล เอาไปเลี้ยงไว้ในเฮาส์ที่ทำงาน นะครับเอาไว้ ชมหรือว่าเอาไว้เลี้ยงไว้ให้ออกดอกออกผลนะครับผม จะประมาณนี้ ชมบรรยากาศนะครับ ต้นใหญ่ต้นใหญ่แล้วนะครับผมใหญ่มากแล้วดูเกษตรว่าปลูกแค่สองเดือนกว่าหรือสามเดือนประมาณนี้นะครับผม ก็จำไม่ได้จดบันทึกไว้ เนี่ยประมาณต้นประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้กระถางก็จะ อ่าเจ็ดนิ้วหรือหกนิ้วเจ็ดนิ้วประมาณนี้ครับผมเนี่ย ก็ราคาอยู่สี่หมื่นวอนนะครับก็เป็นพันต้นๆนะครับถ้าเป็นเงินไทยเรา ประมาณนี้เนาะ ชมบรรยากาศนะครับ ใน หลังเฮา เนี่ยหนุ่มเกษตรก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้นะครับพี่ๆเพื่อนท่านไหนถ้าเห็นแล้วนะครับผม สนใจ นะครับพี่ๆเพื่อน แรงงานไทยในเกาหลีใต้เนาะถ้าเห็น ก็ถ้าอยากมาชมนะครับก็เข้ามาชมได้ทักหาหนุ่มเกษตรก็ได้นะครับผม มาชม เอ่อไม่ว่าจะเป็นไม้ ชนิดอื่นชนิดต่างๆนะครับมีครบนะครับมีให้ดูทุกชนิดนะครับรับรองว่า เอ่อติดใจแน่นะครับผมถ้าได้มาชมรับรองก็ ติดใจแน่ต้องมาเที่ยวสองแน่แน่นอนนะครับเพราะว่ามีของให้ชมเยอะแยะนะครับพันไม้หลากหลายชนิดหลากหลายอย่าง พันไม้ที่หาดูยากนะครับ หนุ่มเกษตรก็ อ่าก็อัปเดตนะครับหลายๆคลิปหลายๆนั้นแล้วก็สามารถเข้าไปดูในคลิปหนุ่มเกษตรได้นะครับพันไม้หลายๆอย่างหลายๆชนิด ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีมันมีสายนะครับ เนี่ยเขาจะมีสายตัวนี้ด้วย สายคล้ายๆน้ำหยดนะครับทำระบบน้ำหยดไว้ด้วยแต่ หน้าดินนะครับมีจุดมีจุดเสียอย่างอย่างหนึ่งก็คือหน้าดิน พวกหน้าดินเขาจะ ไม่ ไม่เปียกเนาะหนุ่มเกษตรก็ก็เลยเอาสายยางนะครับ สายยางมาฉีดนะครับ มาฉีดให้หน้าดินเขา อ่าชุ่มชื้น การรดน้ำก็อาทิตย์ละสามครั้งนะครับ สามสี่ วันเว้นวันเลยนะครับผมเพราะว่าอากาศร้อนมากตอนนี้แดดแดดแดดจัดเลยนะครับผม ให้ชมเนี่ยใครสนใจอยากจะเห็นอยากจะได้พันธุ์กล้วยดีๆนะครับผม เนี่ย หนุ่มเกษตรก็มีมาให้ชม เห็นไหมครับต้นโตๆน่ะจะไม่มีจะไม่มีด่าง ตอนแรกนะครับตอนตอนเล็กๆเนี่ยด่างก็จะเยอะหน่อย นะครับ หนุ่มเกษตรว่าสวยเนาะสวยครับผมทั้งสวยทั้งกินได้ด้วย น่าเลี้ยงมาก มานี้ มะละกอก็สามเดือนกว่าๆนะครับผมโตมากเลย เดี๋ยวให้ชม นะก็จะเป็น ออกดอกออกผลนะครับผมเดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะได้กินแล้ว แต่ถ้าได้ลูกเยอะๆนะครับผมหนุ่มเกษตรว่าจะแนะนำให้เถ้าแก่ไปขายตาม ตามมาร์ทนะครับตามร้าน อ่า คล้ายๆแบบห้างนะครับห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามมาร์ท ตามเซเว่นก็มีนะครับผม เยอะแยะนะครับหนุ่มเกษตรปลูกไว้เป็นหลายร้อยต้นนะครับมะละกอ นั่นแหละ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านไหนเห็นนะครับที่อยู่ ในเกาหลีใต้นะครับถ้าอยากจะได้นะครับ ทักทายหาหนุ่มเกษตรได้นะครับผมไปชม ไม้เกษตรเรานะครับไม้ ผลไม้นะครับ ที่คนไทยขาดไม่ได้เนาะหรือว่าคน ทั่วโลกนะครับขาดไม่ได้ก็คือพวกกล้วยนะครับแล้วก็มะละกอก็ เป็นที่นิยม นะครับ ประมาณนี้หนุ่มเกษตร อัปเดตให้พี่เพื่อนได้ชมกันประมาณนี้เนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับให้ชมบรรยากาศยามเย็นตอนนี้สี่โมง ครึ่งแล้วนะครับผมหนุ่มเกษตรก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ นะครับผมสวัสดีครับ